Hello everyone, welcome to Thursday morning, and now I am going to Eastern Technological College. สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้นะคะทุกคนอยู่กับรายการ Thursday Morning นะคะ พบกันทุกๆเช้าวันพฤหัสบดีนะคะ และวันนี้ค่ะ เช้านี้เราจะไปทำงานพร้อมๆกันนะคะ ไปที่ไหนไปที่วิทยาลัยเทคโนโลยีภาคตะวันออก อีเทค กันค่ะ ใกล้ถึงแล้วเรามาดูกันนะคะว่าช่วงปิดเทอมแบบนี้ คุณครูทำอะไรกันบ้างนะคะ อ่ะเช้านี้เราก็ต้องสแกนอุณหภูมิก่อนนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สามสี่ค่ะ น้ำหกครับ
ค่ะ ก็จะมีท่านอาจารย์คอยตรวจวัดอุณหภูมิให้กับเรา ค่ะ แล้วตอนนี้เราก็ถึงที่วิทยาลัยเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราลงไปสแกนหน้ากันดีกว่า โอเคค่ะ ตอนนี้เราจอดรถเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าอ่า Teacher Office นะคะ เป็นยังไงกันบ้างนะคะสำหรับคุณครูสถาบันภาษาค่ะ เดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ 你好ค่ะ 老师 โอเคค่ะ เราตาม老师ไปกันเลยค่ะ และนี่ก็คือโต๊ะทำงานถึงแล้วค่ะ ค่ะ เราซื้อพิมพ์ระดาค่ะ ค่ะ เป็นเหล่าซื้อที่สอนภาษาจีนนะคะ มาถึงแล้วอีกคนนึง ค่ะ แล้วตอนนี้ก็ได้เวลาอาหารเช้ากันแล้วนะคะ แล้วก็สำหรับอาหารเช้าในวันนี้ค่ะ สลัดค่ะ ผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างเราอย่าไปกินเยอะนะคะ น้ำหนักก็แค่นี้ ตัวก็แค่นี้นะคะ ก็สลัดสำหรับในช่วงเช้าวันนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตทานอาหารเช้าก่อนนะคะ It's time for breakfast แล้วค่ะ รู้สึกว่า hungry มากๆแล้วนะคะ และเดี๋ยวเรามาพบกันนะคะ หลังจากนี้ขอทานอาหารเช้าแป๊บนึงค่ะ แล้วเจอกันค่ะ ขออนุญาตแนะนำตัวอย่างเป็นทางการนะคะ I'm ณธิดาอินอาสา I Head of International Language Institute of Eastern Technological College E T E C ค่ะ อาจารย์ณธิดาค่ะ หัวหน้าสถาบันภาษาวิทยาลัย E T E C นะคะ อยากรู้ไหมคะว่าวันวันหนึ่งคุณครูทำอะไรกันบ้างในช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้ ครูแทบจะไม่ใช่ครูแล้ว ครูแทบจะเป็นแค่คนเหงาคนหนึ่งแล้ว แต่อยากรู้ไหมคะว่าโครงการ อี.เทค สองภาษาของเรา มีอะไรกันบ้าง ขอแป๊บหนึ่ง อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะคะ ขอขายของแป๊บหนึ่ง แป๊บเดียว โอเคค่ะ อี.เทค สองภาษาของเรานะคะ เปิดสอนระดับ ปวช และ ปวส ทุกสาขาไม่ว่าจะเป็นพาณิชยการหรือช่างอุตสาหกรรมนะคะ โดยการเรียน อี.เทค สองภาษาของเรานั้นเป็นการเรียนโดยที่มีภาษาไทยและภาษาอังกฤษควบคู่กันไปค่ะ ในหนึ่งห้องเรียนมีคุณครูสองท่าน ทั้งครูไทยและครูต่างชาติ แต่ถ้าอยากรู้ว่าบรรยากาศในห้องเรียนของเราเป็นยังไงนะคะ ไปดูกันเลย
การเรียนอาชีวะดีอย่างไร แต่จะดีกว่าไหมถ้าเรียนภาษาไปพร้อมกัน EDL E-TECH สองภาษา คือคำตอบ EDL E-TECH Dual Language คือการจัดการเรียนการสอนเสริมเป็นภาษาอังกฤษ ในรายวิชาที่เป็นสาขาของตนเอง การบัญชี การตลาด คอมพิวเตอร์ อิเล็กทรอนิกส์ ไฟฟ้า และช่างยนต์ โปรแกรมนี้เป็นการสอนให้นักศึกษา มีทักษะในการสื่อสารภาษาอังกฤษ เพื่อนำไปต่อยอดในการทำงาน หรือธุรกิจในอนาคต ซึ่งจะช่วยให้นักศึกษาสื่อสารได้อย่างมั่นใจ โดยใช้ความรู้ที่ได้รับ ไม่ว่าจะอยู่ในวิชาชีพ สายบริหารธุรกิจ และสายช่างอุตสาหกรรม
Now we are going to check the system.
EDL E-TECH รับจำนวนจำกัดเพียงห้องละ สามสิบ คนเท่านั้น คุณพร้อมสำหรับอนาคตดีๆ ที่กำลังจะเข้ามาแล้วหรือยัง E-TECH พร้อมแล้วสำหรับคุณ หนึ่ง พฤศจิกายนนี้ เปิดรับสมัครแล้วพบกัน
ในหนึ่งห้องเรียนของเรานะคะจะมีนักศึกษาไม่เกิน สามสิบ คน และครูไทยและครูต่างชาติสอนควบคู่กันค่ะ ส่วนรายวิชานะคะจะคิดเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายวิชาทั้งหมดค่ะ ที่เราจะสอนเป็นภาษาอังกฤษนะคะ เพราะฉะนั้นหมดกังวลเรื่องการเรียนไม่รู้เรื่องไปเลยค่ะ การเรียนกับเรา สาม ปีนะคะ จนจบปวช สาม ค่ะ ตั้งเป้าคะแนนโทอีกอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ คะแนนนะคะ และถ้าเรียนกับเรา ห้า ปี จนจบปวส สอง คะแนนโทอีกอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ คะแนนนะคะ เพราะฉะนั้นการเพิ่มโอกาส การเพิ่มเงินเดือนในการทำงานอยู่ที่คะแนนโทอีก ถ้าใครสนใจที่จะเรียน สอง ภาษานะคะ ให้เลือกเรียนที่ อี.เทค สอง ภาษาของเราค่ะ เพราะของเราถูกดีและมีความรู้ค่ะ และก่อนจากกันไปในวันนี้ค่ะ วันนี้มี Special Guest นะคะ และอยากรู้ว่าเขาเป็นใคร ติดตามชมกันได้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้ากับ Thursday Morning นะคะ สัปดาห์หน้าเราจะมีกิจกรรมอะไรดีๆ อย่าลืมฝากติดตามกันด้วยนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้ บ๊ายบายค่ะ
모든 빛이 침묵하는 바다에 yeah, yeah. 길 잃은 내 발목을 또 잡아 yeah, yeah, yeah. 어떤 소리도 들리지 않아. 모든 빛이 침묵하는 바다에 yeah, yeah. 길 잃은 내 발목을.
잡아 yeah, yeah, yeah. 어떤 소리도 들리지 않아.
Action.
Hey guys, may I introduce myself? My name is Salam Selau. You can call me God. My hobby is practice dance, listen to music and play game. Uh, by the way, I was a student exchange in China for two months.
ทำไมเลือกเรียน E D L ปวส E-TECH สองภาษาครับ
เพราะว่านะครับที่ E-TECH มีการ เอ็ม โอ ยู กับสถาบันหลายที่ทั้งในและนอกประเทศ และที่สำคัญนะครับ มีโครงการ Student Exchange นะครับ ที่สามารถพัฒนาภาษาอังกฤษครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
สุดท้ายนี้นะครับ ผมอยากจะชวนเพื่อนๆที่กำลังจะจบปวชสามทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสาขาอะไรก็ตามที่ต้องการเรียน สอง ภาษา ก็ว่า อี ดี แอล ที่ E-TECH ดีที่สุดครับ
모든 빛이 침묵하는 바다에 yeah, yeah. 길 잃은 내 발목을 또 잡아 yeah, yeah, yeah. 어떤 소리도 들리지 않아 yeah, yeah.